นี่ครับ มาชมหัวหน้าจร๊ยครับกับงานชั่วโมงครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับประมาณ40 นาที นี่แหละพี่น้อง นี่แหละรถใหญ่ทำเป็นงานชั่วโมงครับ ออกได้ไวมาก อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดตรงนี้เจ้าของที่เขาบอกว่าถ้าเอาไว้เท่านี้กลัวดินไม่พอนะครับ ถ้าแคบประมาณนี้ ก็เลยต้องเอากว้างประมาณนี้นะเพื่อจะโยนดินปั้นตรงนี้ครับปั้นคูให้มันสูงกว่าฝั่งนู้น ปั้นคูให้สูงกว่าฝั่งนู้นครับเพราะตรงนี้เขาบอกว่าน้ำจากเขาครับไหลลงมาแล้วตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุด น้ำมาแต่ละทีนี่พี่น้องเอ้ยเขาบอกว่าตรงนี้เป็นนองเลย เป็นนองเลยครับ มีแต่น้ำเพราะตรงนี้เขาก็บอกว่าสูงเท่านี้ก็เสี่ยงดวงนะถ้าน้ำมา มันมีสิทธิ์ว่าไม่อยู่ก็ได้เพราะน้ำมาแรงมาก ก็เลยต้องปั้นให้มันสูงครับฝั่งนี้ครับ โยนให้มันสูงประมาณ1 เมตรเขาว่าอย่างนั้นนะครับเจ้าของที่ ฝั่งนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดครับหัวหน้าจร๊ยครับกับงานชั่วโมงครับวันนี้ลุยงานเดี่ยว นี่ครับโอ้ความลึกก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ ความกว้างก็อยู่ราวๆประมาณเมตรแหละ เมตรกว่า นี่ครับเป็นรูปตัว L ครับทั้งหมดมีอยู่4ไร่4บิ้ง4บิ้งครับ นี่บิ้งแรกก็เหลือเก็บรายละเอียดหัวหน้าจร๊ยก็จะดึงหยับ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 ไปก็ค่อยเดินเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ นี่แหละ รถใหญ่ก็ออกงานได้ไวครับงานชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ 2,500 นี่ครับเหมาะความเหมาะสมครับ FC ก็ดูเอาครับว่า 2,500 ว่าคุ้มไม่คุ้มครับ แต่งานมันออกได้ไว นะครับ ปั้นคันสูงๆไว้ครับ จะเปลี่ยนแผนอะไรป่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องสูงเท่าตัวนั้นก็ได้ ให้ต่ำกว่าสัก50 เซนก็ได้ ตรงนั้นสูงอย่างเดียว ตรงนี้เสมอตรงนี้เลยก็ได้ คุณเปิดได้
นี่แหละครับงานชั่วโมงครับหัวหน้าจร๊ยอ่ะ ว่องไว1บิ้ง2บิ้ง3บิ้ง4บิ้ง ครึ่งวันก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
นี่จ่ายไว้ประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงอ๋อ อันนี้ยังไม่ถึงชั่วโมง
ยังมัน
ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่งานออกได้ไวมากเลยนะ
ไปครับไป
ไวมากจ้วงเอาจ้วงเอาเลยอะ
ปีมันใหญ่
นี่ก็วิ่งที่2ครับผม เจ้าของที่ก็กะไว้3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า3 ชั่วโมง เสร็จไหม <laughs> ผมว่าไม่เหลือครับหัวหน้าจร๊ยอยู่แล้วดูครับล่วงแต่ละทีนี่หายวูบหายวูบอะ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงวิ่งนั้นก็เสร็จแล้วเอา3 ชั่วโมงผมว่าสูสีนะ ขนาดวิ่งนั้นก็ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ประมาณ
ครับ ครึ่งชั่วโมง1
25
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
แต่มีปิดคูนั้นด้วยก็อาจจะประมาณ15 นาทีถึง20
บุงกีรถใหญ่ๆก็แป๊บเดียว
ใช่ ก็ประมาณ4-5 รถตักก็ จบอย่างเดียว
จ้วงเอาจ้วงเอา นี่ครับพี่น้องครับคุ้มครับ ชั่วโมงละ 2,500 แต่งานออกได้ไวครับ ถ้าเรื่องงานชั่วโมงนี่หัวหน้าจร๊ยชอบมากครับไม่รีล่ำ ทำเพลง จ้วงอย่างเดียวครับ พี่น้องเอ้ย เพื่อ การเลี้ยงปลาให้ปลาขี้ใส่นา เขาจะไม่ทำแบบว่าใส่ สารเคมีครับเอาแบบธรรมชาติ เขาบอกตรงนี้3 ไร่นะแต่ ทำข้าวก็ได้อยู่ประมาณอุ้มเดียวครับตันกว่าๆเขาว่าอย่างนั้นครับเขาเลยบอกว่าเปลี่ยนแนวทางใหม่ เปลี่ยนแนวทางครับ เพราะปลูกข้าวหญ้าก็เยอะ ข้าวก็ไม่ค่อยได้ด้วย เพราะตรงนี้ผมก็เคยมาปรับนาให้เขานะครับนี่เอารถไถเรืองแสงอะไรปรับนาครับดันปิดหัวคะนาให้เขา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เอาเสมอครับแต่ฝั่งนู้นจะเอาสูงหน่อยเพื่อ เป็นแนวกั้นน้ำ เป็นแนวกั้นน้ำครับไม่ให้น้ำมันไหลมาฝั่งนี้ นี่ครับงานครึ่งชั่วโมงครับไปได้เยอะมากครับ อุ้ย ถ้าเป็นรถเล็กนี่ก็จะหลายชั่วโมงครับ ถ้าหัวหน้าจร๊ยก็ ชั่วโมงละ 2,500 นี่ก็คือว่าผมมาถามว่ารถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่แพงนะ แถวโซนอำเภอบ้านกรวดครับ แถวนี้นะก็ดูครับ งานก็ออกได้ไวครับเจ้าของที่ชอบใจเลยงานนี้ โอ้โห ลูกพี่ โอ้โห ให้ตายเถอะ ทำไมให้มาฝั่งนี้อ่ะ พี่
ไอ้เอ็กทำอะไรเนี่ย โอ้ยถ้าไม่มีร่มนี่เต็มๆนะขนาดมีร่มเนี่ย
โอ้ หัวหน้าจร๊ย เราก็มาด้วยกันนะ โอ้
มาด้วยกันแกล้งกันซะแล้ว
ยับยับ งานนี้ เปื้อนอีกแล้ว <laughs>
โอ้ยถ้าไม่มีร่มนี่เปื้อนเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้หัวหน้าจร๊ยนี่
แกล้งครับหัวหน้าจร๊ยครับ
สายแกล้งเนี่ย
แกล้งครับมาแล้วสายแกล้ง
โอ้ เปื้อนไม่เปื้อนนะดูเอา
ต้องระวังให้ดีครับ
หลบต้นไม้ต้นไม้ไม่ยอมบังให้อีก เป็นดินสมองครับด้านล่างนี่ขุดไปนี่จุลว
สไตล์ของเขาครับทักทายด้วยการแกล้งครับ
ดูอะ สงสัยหยุดไป1 วันนี่ เหงาครับ ดูอะเต็มกุญแจเบิด
เกือบเลย กายกรรม กายกรรม
เอาคืน นั่นผมว่าตะล่อมตะล่อมไว้แล้วไม่เหลือแล้วไงถอย
รถไฟเราบอกเอง
ยัง
มันได้จังหวะวันนี้เนาะ
ได้จังไหนหัวหน้าจร๊ยมาตั้งนานแล้ว
โทรถาม ฮะ
ผมโทรถามเขา
เขามาจะเพิ่งมาเลยเนี่ยมาถึง แวะเข้าไปดูเลย
มาตั้งแต่6 โมงพุ่นมั้งนี่นะ
ก็ พอไปถามหัวหน้าเบิ้มหัวหน้าเบิ้มบอกว่าไม่มาก็ไม่เห็นแล้วเพราะว่า โอ้งานนี้น่าจะเอากะเอาวันเดียวให้มันเสร็จ
3 ชั่วโมงเองโอ้พี่บอกแล้วมันเป็นดินสมองเลยนะ
มองนี่สมอง
โอ้
ต้องถอยครับต้องถอยไม่เอา
เจ้าของที่กะไว้3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง โอเคครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอล้างเนื้อล้างตัวก่อนวู้
พี่น้อง
โจเลยโจเลย
ดูเจ้าเอ็
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก สายลงทุนนะพี่น้อง มาด้วยกันกับหัวหน้าจร๊ยจะว่าเจอหัวหน้าจ